เมื่อ X ARM ไปออนทัวร์ห้องพี่ใบตองคนสวยจะเป็นไงไปดู
คนดูดันมาหน่อยเว้ย ไม่รู้ทำไมไม่งั้นน่ะ เล่นไหนกันเนี่ยฮะ เล่นฐานตัวเองเหรอ โอ้โอ้โอ้ ไม่รู้ อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี
โอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย
มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อย
ไม่รู้ใครไม่รู้
ไม่มีเงินตรามงกุฎชดาแม่เลือกรอย ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไม่ตีเอ็กพอดังและคันเก่า ที่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ แล้วจะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮโล อยู่กับฉันได้ไหมในแก่เจ้าเป็นตายาย
โอ้ยจะมาตั้งไอวอลทับอะไรเนี่ย
บรายสุดท้ายของ
คนดูอย่าตั้งไอวอลแบบนั้นดิ
อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลี
ผม โอ้ยยืนตั้งไอวอลอยู่นั่นน่ะ
สู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกัน
สวย
ฟังร่างไปพร้อมกัน
จะตั้งไอโคตรเชื่อเลย
ฟังร่างไปพร้อมกัน
ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่มีห้องเล่นอ่ะ ไม่มีใครตีเลย
มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวั
มาเล่นนี่เล่นไหม
น
วันนี้เน็ตปิงเน็ตหลุดเน็ตดูดหลุดเหมือนคนอะ
ถึงไรยศถาศักดินาในถึงชนชั้นกลางแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มัน
โอ้ กดบอลไม่ค่อยติดเลย
ไม่ เราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เดาบางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันวังอ่างเปาบางคู่รักกันเพราะว่าหล่อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวย
หายตัว
ผู้หญิงหลายคนชอบผัวรวยกระเทยรักผู้ชายเพราะหัว
โอ้ยจะถูก
เธอที่รัก
อุ้ย
ถึงแม้ไม่มีอะไรฉันมีแค่ตัวกับหัวใจจะอยู่กันไปจนวันตาย
มัน
นี่
อยู่กับฉัน
ไอ
ได้ไหมในแก่เท้าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวา อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นสุรี
อย่าโดนวงก็พอ อุ้ยเอาดีเจ็บแล้วน่ะ
กลับ สู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกัน ฟังร่างไปพร้อมกัน
เฮ้ย
ฟังร่างไปพร้อมกัน
ทีมโดนอันนั้นยิงเออแน่เลย อุ้ย
มีเธออยู่กับฉัน
สวย
สู้งานในทุกวัน
very good น่าจะเน็ต
มันอยู่ที่คนสองคนมันเริ่มจากคนสองคนมีกามเทพอยู่สองตนและแผลงสอนสองคน
แต่เบอร์ 3มันก็หายไปเลยเนี่ยเมียเรียกหรือเปล่าเมียใช้ล้างจานแล้วมั้ง
ชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะตน คนเราจะอยู่กันไปก็เพื่อชนะความจนอดทนอีกนิดรับพี่นี้ไว้วิจารณ์
เวลาเล่นเกม อันนี้ค่ะ
วิจารณ์คนนี้ไม่ใช่ข้าราชการ
หลุดเหรอ อุ้ยยิงบอทไม่โดน
ถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายอย่ารักไม่ยอดหญิงไม่ทอดทิ้งวันพา
เอวดี เอวดีโดนแล้วเว้ยนี่มากูตึงด้วยกับบอทกับอะไรเนี่ย
กับ
ผมไม่ยอมหรอก
ฉัน ได้ไหมให้แก่เท้าเป็นตายายให้มันปลายสุดท้ายของดวงชีวา เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่าง
กับบงกับบอทอะไรกูก็ไม่ยอมหรอกเฮ้ยกูจะใส่มดอ่ะ